วันนี้ทำไมคุณซ้อมพัตแต่ระยะแบบที่มันเหมือนเกือบจะกิฟอยู่แล้วเพราะอะไรอะซ้อมอย่างนี้ทำไมอะครับ
ก็เราต้องซ้อมให้มันให้ได้100%ไง
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะซ้อมระยะนี้แล้วก็อาจจะมีไกลกว่านี้สักนิดหนึ่งประมาณ5 ฟุต
อืม อืม อืมอืม
ประมาณ inside 10 ฟุตอะไรประมาณเนี้ย
อืมนี่คือพี่ซ้อมมันอย่างนี้เรื่องปกติก่อนที่จะออกรอบทุกครั้งเหรอหรือว่า ยังไง
ใช่ส่วนใหญ่ซ้อมแบบนี้เพราะเพื่อความมั่นใจสร้างความมั่นใจให้เราเพราะว่า
อืม อืมอืม
คือผมเองเนี่ยเป็นคนที่พัตต์ระยะไกลเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างดีอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งไอ้ตรงนั้นไอ้ระยะไกลเนี่ยเราไม่ได้ต้องไปเน้นว่ามันจะต้องลง
อืม
ตลอดเวลา
อืม
ไอ้ระยะไกลๆที่ลงคือมันก็เหมือนเป็นโบนัสให้เราด้วยแต่ว่าเราก็เรื่องระยะสั้นที่ซ้อมเนี่ยค
ไม่ควรจะพลาดื
อควรที่จะแบบเราทำให้ได้ใกล้เคียงให้100%ให้มากที่สุด และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นการช่วยฝึกเรา
อืม
stroke ให้ smooth ด้วยใช่ใช่ครับ
tempo ด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ อ๋อโอเคเข้าใจเพราะว่าผมเห็นนักกอล์ฟ amateur บางคนเนี่ยเวลาไปซ้อมบนกรีนก่อนที่จะถึงเวลา tee off ของตัวเองเนี่ย
อ่าฮะ
เขาจะเอาลูกกอล์ฟไปแค่หนึ่งลูกนะหนึ่งลูกวางตรงไหนหันแล้วหลุมไหนว่างตีหลุมไหนว่างพัตต์หันอีกทีหลุมไหนว่างพัตต์คือเปลี่ยนลายเปลี่ยนอิริยาบถตลอดเวลาเลยเป็นลูกกอล์ฟแค่หนึ่งลูกเนี่ย
คือซึ่งจริงๆแล้วมันก็ได้อยู่แหละแต่ว่านักกอล์ฟต้องบอกตรงว่านักกอล์ฟ amateur นักกอล์ฟสมัครเล่นทั่วไปเนี่ย
อืม
เรื่องระยะไกลๆเนี่ย
อืม
ที่เห็นบ่อยๆที่แบบไปเล่นกับเพื่อนๆหรืออะไรเงี้ยก็จะแบบมีปัญหาเรื่องการ
อืม ให้น้ำหนัก
ให้น้ำหนักใช่
อืมอืม
ก็เป็นสิ่งที่ดีที่แบบนักกอล์ฟ amateur ซ้อมแบบนั้นแต่บางทีก็ต้องดูด้วยวิธีการที่เราซ้อมมันถูกต้องไหมอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ลูกสั้นๆต้องบอกเลยว่าลูกระยะสั้นเนี่ยสำคัญ
สำคัญเพราะฉะนั้น
เพราะว่ามันเป็นลูกที่แบบเราต้องทั้ง save แต้ม
อืม
ทั้งเราตีไปใกล้แล้วเราต้องทำแต้มให้ได้
ทำแต้มเซฟแต้มทำแต้ม
ใช่ครับ
นี่คือระยะนี้เลยครับระยะเท่าไหร่พี่5
ใช่
ฟุตเมื่อสักครู่ใช่ไหม
ประมาณเนี่ยประมาณอยู่ใน10 ฟุตลงมาเนี่ย
ผมว่ามันส่งผลถึงความมั่นใจจนถึงแบบเรื่อง mental ด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่
ในการเห็นลูกลงหลุมเยอะๆๆก่อนที่จะเริ่มเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ถ้าเกิดวันหนึ่งเราไปซ้อมพัตต์เนี่ยระยะ5ฟุตเหลือ6ฟุตเราพัตต์แง่วไปแง่วมาอย่างเงี้ยมันก็แป้วเหมือนกันนะ
มัน มีผลใช่ครับใช่แต่บางทีไอ้ช่วงที่ผมแข่งผมก็จะมี
มีผลนะ เหมือนไม้บรรทัด
ตัวเป็นรางไม่เป็นแผ่น
อืม อืมอืม
เอาไว้ฝึกซ้อมด้วยเพื่อในการขึ้นลงของ stroke ให้มัน
ให้สม่ำเสมอให้เหมือนเดิมตลอดเพราะฉะนั้นระยะที่ผมจะซ้อมแน่ๆก่อนออกรอบ5ฟุตแน่ๆละ
ใช่ครับ ใช่แน่นอนแน่นอนซ้อม
ระยะไกลแค่ไหนที่ไกลที่สุดที่พี่ผมจะซ้อมคือขนาดไหน
ก็ประมาณ20ถึง 25 ฟุต
ฟุต 20-25 ฟุตเพื่อเอาน้ำหนักหาน้ำหนัก
ก็ประมาณเนี่ย10หลาประมาณเนี้ย8หลาถึง10หลาเพื่อน้ำหนัก
อืม อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ speed กรีนด้วย
อืมอืม
ถ้าเราไปเจอสนามที่ speed กรีนเร็วมันก็จะ control ง่าย
อืม
ไม่รู้นะอันนี้สำหรับนักกอล์ฟอาชีพ
อาๆๆๆๆ
จะมองว่ากรีนเร็วอาจจะง่ายแต่สำหรับนักกอล์ฟสมัครเล่นกรีนเร็วๆก็เหมือนจะดูยาก
อา จะยากสำหรับบางคนอืม
แต่สำหรับนักกอล์ฟอาชีพบอกเลยว่าถ้ากรีนฝืดแล้วระยะไกลเนี่ย
มีปัญหาแน่ๆ
พัตต์กันค่อนข้างยาก
<chuckles> แล้วก็ลายของหญ้าอันนี้เป็นอีกเรื่องนะที่ผมสงสัยมากถ้าหญ้าแทงซ้ายแทงขวาเงี้ยมีผลต่อการให้ลายมากน้อยแค่ไหน
มีแน่นอนโดยเฉพาะสนามกอล์ฟในบ้านเราก็จะเจอหญ้าแบบนั้นค่อนข้างเยอะแต่ถ้าไปเล่นแถวอย่างที่ผมไปเล่นแถบญี่ปุ่นหรือไปยุโรปไปอเมริกาเนี่ยก็จะไม่ค่อยเจอลายหญ้า
อืม อืม อืม
ถามว่ามันแทงมากน้อยแค่ไหนเนี่ย คือในเมืองไทยเองเนี่ยบางทีตรงลูกเราหญ้าเราดูเนี่ย หญ้าแทงซ้ายไปขวาโอเคลายมันจะมีซ้ายแล้วแต่บางที
อืม อืม
slope มันทางนี้
หักกลับมา
ขวามาซ้าย slope
อืม ดันกันอยู่
เราก็ต้องดูอีกให้มันให้ลายให้มัน balance กัน
อืมแสดงว่าน้ำหนักของ slope กับน้ำหนักของลายหญ้าจริงๆแล้ว slope ก็ยังมากกว่าอยู่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ๆบางทีเราดูเนี่ยโอเคเราดูลายขวาขอบ
อืม
แต่ว่าหญ้าแทง
อืม
ไป ทางนี้แทงดันขึ้นไป
อา ดันขวาออกไปอีกเออ
เราก็จากลูกที่มันจะเลี้ยวตามปกติมันก็อาจจะเลี้ยวน้อยลง
เลี้ยวทื่อๆหน่อย
เลี้ยวน้อยลงเราก็อาจจะลงลดลงมาเป็นขวาในหรือเต็มที่ก็ตรงอะไรเงี้ยก็ได้
อืม อ๋อ โอเคเพราะฉะนั้นก็ในประเทศไทยแน่นอนสภาพ
เจอแน่นอนเจอแน่นอนหญ้าพันธุ์นี้เจอแน่นอน
ลายหญ้าเจอแน่นอน มีผลแน่ๆด้วยการันตีเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
สองเรื่องนะสองเรื่องก็คือเรื่องของความมั่นใจก่อนออกรอบพัตต์ระยะสั้นสำคัญมากเห็นลูกลงหลุมบ่อยๆสร้าง
อือฮึ
mental ที่ดีให้กับตัวเองความมั่นใจให้กับตัวเองด้วยเรื่องหนึ่งนะครับ
มันใช่ใช่ครับ
ระยะของการซ้อมพัตต์ไปจนถึงระยะที่คิดว่าจะเรียกว่าไงฝึกหาน้ำหนักก็คือระยะที่20ฟุตที่พี่บอกเมื่อสักครู่นะครับ
ใช่ครับ
เรื่องของลายหญ้าสำคัญเหมือนกัน
ลายหญ้าใช่
ผมว่าในประเทศไทยเนี่ยหาสนามที่ลายหญ้าที่เรียกว่าไงให้ลายไหนไปทางนั้นน่ะ ตั้งแต่เล่นมานะผมมีแค่ประมาณ2สนาม3สนามประมาณเนี้ยที่ผมเจอด้วยตัวเองนะ
อือฮึ
เพราะว่าสนามดีมากๆผมก็ยังไม่มีโอกาสไปเล่นมากนักแต่แค่แบบ
ก็ยังต้องเจออยู่แหละลายหญ้าเพราะบางที เพราะบ้านเรามันเป็นหญ้าแบบเบอร์มิวดาเสียส่วนใหญ่ใช่ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆเหมือนกันนะครับ
อือฮึ
ลายหญ้ามีผลแต่ว่า slope ก็ยังมีมากกว่าอยู่ดี
ใช่ครับ
ลองฝึกซ้อมมาดูนะครับทำความคุ้นเคยกับหญ้าบ้านเราให้ได้มากที่สุดละกัน